โดยบรรยากาศภายในงานนายนิพนธ์ แก้วธรรม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์นวัตกรรมรักวัด รักสิ่งแวดล้อม อาคารปลูกศรัทธา วัดพระธรรมกาย นอกจากนี้ภายในงานยังได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านได้บรรยายเรื่องความสำคัญของห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย โดยสรุปใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า สิ่งที่เราต้องรู้คือต้องรู้จักองค์ประกอบของตนเอง จะประกอบด้วยกายกับใจ หรือที่เรียกว่าใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว โดยใจจะรับรู้ในการจำ คิด รู้ สั่งการไปในสมอง ให้กายพูดและทำ ถ้าบริหารใจไม่เป็น จะทำให้กัดกร่อนกายไปด้วย เป็นสาเหตุทำให้เพาะโรคทางใจสามโรค คือโรคโลภะ โรคโทสะ โรคโมหะ ซึ่งโรคทั้งสามอย่างนี้เราจะต้องฝึกตั้งแต่เด็ก เพื่อควบคุมโรคนี้ได้ หรือที่เรียกว่านิสัยหรือโปรแกรมประจำตัว คือความมักง่ายและความประณีต มักง่ายของมนุษย์เรื่องแรก คือการอาบน้ำไม่สะอาด การใช้เสื้อผ้า สิ่งของ และที่อยู่อาศัย ซึ่งจะมีผลต่อสุขภาพ สิ่งเหล่านี้ถ้าผู้ใหญ่ทำดี ย่อมจะปลูกฝังเป็นนิสัยของเด็กให้ดีได้ในอนาคต สำหรับวัตถุประสงค์การอบรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน และนำความรู้จากการอบรมในครั้งนี้ ไปฝึกฝนอบรมเด็ก เพื่อปลูกฝังนิสัยให้เด็กมีนิสัยรักความสะอาด ความมีวินัย รวมถึงได้ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพด้วยครับ
ครับวันนี้ ก็มาพร้อมกับพี่น้องสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม นะครับทั้งสิบหกเขตสิบหกหมู่บ้าน ได้มาร่วมโครงการ ฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพ คุณครูผู้ดูแลเด็กที่โรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามและ ปฐมวัยองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเป็นการเพิ่มพูนศักยภาพ นะครับของโรงเรียนของเราเพื่อที่จะไปฝึกอบรมลูกหลานของท่านนะครับให้เป็นเด็กที่มีคุณภาพ นะครับแล้วก็เป็นเด็กที่มีศักยภาพในการพัฒนาตำบลคลองสามในการพัฒนาประเทศชาติในวันข้างหน้าครับโครงการดีๆอย่างนี้ก็จะมีเป็นประจำทุกปีนะครับโดยการจัดขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามทุกปีนะครับเราจัดมาหลายปีแล้วขอขอบพระคุณนะครับวัดพระธรรมกายนะครับที่สนับสนุนสถานที่และกราบขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณนะครับท่าน หลวงพ่อทัตตชีโวนะครับที่ได้ลงมาเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
วันนี้ก็ได้พาบุคลากรและคุณครูนะคะจากโรงเรียนอนุบาลอบต.คลองสามทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ท่านเข้ามาร่วมอบรมนะคะพัฒนาศักยภาพครูนะคะซึ่งโครงการนี้นะคะได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวนะคะท่านได้เมตตามาให้ธรรมะและก็นำธรรมะเอาไปสอนเด็กๆที่โรงเรียนอนุบาลของเรานะคะเพื่อที่จะได้ฝึกตนเองทั้งฝึกตนเองด้วยและก็พัฒนาเด็กไปด้วยนักเรียนที่อยู่ในตำบลคลองสามนะคะทั้งหมดเลยทั้งหมดเจ็ดร้อยสิบแปดคนนะคะที่เข้ามาเรียนเนี่ยได้รับธรรมะแล้วก็นำสิ่งที่จะต้องนำไปปฏิบัติกับตัวเด็กอย่างไรนะคะแล้วตัวเองคุณครูเองจะพัฒนาตัวเองอย่างไรนะคะแล้วก็ให้เด็กรู้จักความสะอาดระเบียบสุภาพและก็ตรงเวลาสมาธิเราก็ได้เอาตรงนี้ไปฝึกโดยผ่านห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยนะคะแล้วก็จะให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดทำทุกครั้งทุกโครงการนะคะเราจะปลูกฝังให้เด็กเราทำแล้วก็ไปดูทั้งที่บ้านนะคะที่ที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านให้ฝึกไปพร้อมๆกันค่ะซึ่งตรงจุดนี้ทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีแล้วก็ผู้ผู้ปกครองเขาก็ชื่นชมยินดีมากค่ะทุกครั้งนะคะทุกปีนะคะเราได้รับการอบรมอย่างต่อเนื่องนะคะในการพัฒนาครูนะคะทุกๆด้านนะคะทำให้เด็กของเราเป็นเด็กเก่งและเด็กดีได้อย่างไรอันนี้ซึ่งเป็นจุดประสงค์หลักในการที่นำครูมาอบรมในครั้งนี้ค่ะ